สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในช่อง Seiya and tui วันนี้เราจะมาเล่นเกม incredibox แต่ตอนนี้เรามีสินค้าซื้อด้วยเลยไหม มันไม่มีลิงก์อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ มันคือวิดีโอ ไม่รู้ แต่ถ้าจะรู้จำได้ เอาแบบไหนดี เอา ไม่สุด สุดเลย เอาดีกว่า แล้วรอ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 ทุกคนไม่ต้องมาหัวร้อน อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งทุบโทรศัพท์เราอย่าทุบโทรศัพท์ มันก็มี incredibox.com ด้วย แต่ เราบอก .com อ่ะ คุณต้องทำแบบนี้ ถ้าคุณอย่างนั้น เฮ้ย
Reaching the star, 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 reaching, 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 reaching,
ระวังด้วยเสียงมันเข้ามา
reaching the star, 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 reaching the star. Looking for the eight grand mysteries. You can watch over the line of mountain glass. Reaching the star, reaching the star.
รอก่อนทุกคน เห็นพีระมิดไหมพีระมิดพีระมิด ถ้าไม่รู้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
Reaching the star, reaching the star, reaching.